เพื่อนมื้อนี้แม่เจนก็มาป่นปลาบรรยากาศอยู่ทุ่งนาคือเก่าแล้วเพื่อนๆ <laughs> กะต้มผักแจ่วป่นปลาพร้อมเพื่อนๆเดี๋ยวแม่เจนจะให้เบิ่งต้มผักแม่เจนจ้าเพื่อนๆต้มผักก็กำลังพอจะเอาออกได้แล้วเพื่อนๆบ่ต้องให้มันสุกแห้งเนาะเพื่อนๆเนาะค่ะแม่เจนก็ต้มซ้ำนึงก็เอามาแจ่วอร่อยดีเพื่อนๆ <laughs> ค่ะแล้วก็มาป่นตาป้าเพื่อนๆป่นปลาจ้าค่ะแม่เจนเอาพริกใส่แล้วเพื่อนๆไอ้แม่เจนก็จะตำสาก <laughs> สากเก้าแล้วเพื่อนๆไม่อันนี้ผักกระเฉกเอามาเฮ็ดเป็นสากตำพริกเพื่อนตำพริกแม่เจนตำพริกแล้วแม่เจนก็จะเอาปลาใส่ที่แม่เจนอันเอาโอ้เอาหอมใส่ก่อนเพื่อนๆหอมซี่เนาะตามแม่เจนก็จะเอาที่แม่เจนเอาเนื้อปลาออกจากกลางเพิ่นเนาะจะมีเศษกลางออกกลางแม่เจนก็จะทิ้งลงกันหน้านี่ละไว้ให้เพิ่นเป็นปุ๋ยธรรมชาติแล้วก็ตำเพื่อนๆ <laughs> ตำป่นปลาค่ะเพื่อนๆป่นปลาไปแต่กินข้าวบรรยากาศก็อยู่ทุ่งนาจ้ะเพื่อนๆตำเฮ็ดหยังกันนี่แหละจ้ะเพื่อนๆความสุขของแม่เจนบุณผลาเนาะความสุขแบบง่ายๆบ้านๆเพื่อนๆมีหยังก็กินอันนั้นแหละเพื่อนๆมีป่นปลาก็กินป่นปลามีพริกก็กินพริกไปซะละเพื่อนๆเจนตำละเอียดแล้วแม่เจนก็จะเอาไปคลุกกับน้ำน้ำอันนี้ต้มไว้นะเพื่อนๆน้ำต้มใส่เครื่องปรุงเครื่องหยังเรียบร้อยแล้วคันบ่มักจางก็ปรุงไปอีกเพื่อนๆเรียบร้อยแล้วจ้ะเพื่อนๆค่ะป่นเรียบร้อยเพื่อนๆแต่แม่เจนจะซิมมึงว่าแซ่บบ่ขาดขาดผงค่ะเพื่อนๆขาดของนัวๆค่ะใส่ลงไปแม่เจนตำแล้วแม่เจนจึงจะปรุงได้เพื่อนๆแล้วก็ใส่น้ำปลานิดนึงแม่เจนก็ใส่เกลืออยู่ดอกน้ำต้มแม่เจนใส่เกลือแน่ใส่ส้มแน่ค่ะใส่หอมผักขะแยงน้ำแน่ค่ะเพื่อนๆขาดบ่ได้ป่นปลาต้องมีหอมขะแยงเพื่อนๆแซ่บ <laughs> อร่อยอร่อยเพื่อนๆแซ่บๆแม่เจนป่นปลาเรียบร้อยแล้วเพื่อนๆก็มีผักหยังแน่แม่เจนผักแม่เจนก็มีดอกแคหรือว่าผักแคเพื่อนๆเห็นบ่ต้มแล้วดอกกระเจียวค่ะเพื่อนๆดอกกระเจียวบ่หลายเพื่อนๆพอได้กินแต่แม่เจนเองเนาะค่ะแม่เจนก็ป่นเรียบร้อยแล้วเพื่อนๆสไตล์ป่นแม่เจนเนาะป่นปลาแจ่วผักเพื่อนๆแซ่บๆกับอันนี้ดอกกระเจียวน้ำเพื่อนๆมีดอกกระเจียวเขาในแม่เจนเขาอยู่ใส่ <laughs> เขาแม่เจนมีบ่เขาแม่เจนก็มีอยู่แต่เพื่อนๆ กระติบหนึงเพื่อนๆ <laughs> กินมาเบิดดอกเพื่อนๆแซ่บๆตอนเที่ยงๆเด้อเพื่อนๆอร่อยอร่อยกับแม่เจนนะจ๊ะเนาะแม่เจนก็มาอยู่ทงนาก็ได้กินข้าวอยู่ทงนาเลยจ้ะเพื่อนๆง่ายๆสไตล์แม่เจนกินหยังกะแบบบ้านๆเพื่อนๆเนาะอร่อยอร่อยแบบบ้านๆเฮานี่ล่ะมีหยังก็กินธรรมชาติบ้านเฮาเดี๋ยวเพื่อนๆแซ่บๆนำกันเนาะจ้ะเพื่อนๆเนาะมื้อนี้